สวัสดีครับ FC แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวร 99ก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทยาพารวย กับนางจ่อยนะครับ นางจ่อยประกบางูเขียวตกใส่ งูสิงละทาง ลูกบอกเลข3ตัวหางเดียวในวันที่1มิถุนายน67นะครับ เพื่อที่บอกกันเนี่ยก็ตามไปฟังนำกันนะครับเข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดในกับนนทิยาได้แบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ใช้ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนเสมาได้ยังได้ตามไปฟังพร้อมๆกันครับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับสิภาพพ่อแม่พี่น้อง FC ไปตามแนวทางของน้าจอยนะคะน้าจอยน้องแท่นลูกไส้น้าจอยบอกเลขนะคะ บอกแล้ว3ตัวหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยค่ะ จอยเจ้าเฮ็ดหยังอยู่นี่ มัดมือมัดเว้น
อัด เอาละมันสิปลูกมัน
บ่ได้จ้างมันบ่
บ่ค่ะบ่ได้จ้าง
เพิ่นที่แล้วน้องแทนเด้อค่ะน้องแทนที่ให้โชคให้ลาภสองงวด79กับ90กับน้องแทนนี่เด้อ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ขึ้นได้ยินข่าวว่าไป หาภูเขางูเขียวตกมาบ่
แม่นงูเขียวตกมา
ตกถือคนบ่
บ่ตกใส่หน้าเลย
บ่ห้องกันเพิ่นเด้อ
ไปสามแม่ลูก
พ่อบ้านบ่ได้ไป
แม่น
ไปแต่มือวันพาพุ่นมันบ่น่ะจอย
แม่นจ้ะ
น้องแทนเพิ่นอยากหยอกแม่เพิ่นเด้อ ปล่อยเลยก็ได้ปล่อยเลยปล่อยเลย
ไปแล้ว
แล้วเพิ่นได้เว้าหยังบ่
ที่เรียกว่า อัน อ้ายถามว่าเลขออกตัวใดแทน อันถามหลวงปู่เบิ่งไงแทนเลขออกตัวใด บัดนี้ ต้องนั่งต้องว่าปักโดนบัดนี้งูเขียวตกลงมาอันตึ๊บแม่งูมันวะ
ตัวใหญ่บ่
บ่ตัวซ้ำนิ้วซี่นี่ล่ะ
งูเขียว
แม่น บัดนี้เพิ่นก็เลื่อยไปอันน้ำข้างๆนั่นแหละ บัดนี้มันเลยว่า แม่ เจ็ด เจ็ดหยังเร็วๆอู้อู้มันสิมาอีก มันเลยว่า แม่79จองมันวะ <laughs> 79จอง
สามตัวเลยน่ะ
แม่น
น้องแท่นนี่
แม่น
เราอ้ายเพิ่นเว้าหยังบ่อันน้องคาดเว้าหยังบ่
อันคาดมันว่า อันแม่ อยากซื้อเลข อันมันว่าอยากซื้อเลข78มันว่า
น้องคาดบอกให้ซื้อ 78บอกแค่สองตัวมันบ่
แม่น แม่น
แปลกเนาะ เราบัดนี้เพิ่นเว้าย้ำอีกบ่น้องอันน้องแท่นเว้าย้ำอีกบ่
เพิ่นก็เว้าเที่ยเดียวเลยเพิ่นก็นำหางูบัดนี้
คาดเขียนจังซี่เด้เนาะ
ค่ะ
เห็นปะหรือต่อเต่า คาดถูกบ่
ขาด มันอันนี้เขียน
จะว่าเขาเรียนจบหยังข่อยจบปริญญาชีวิตเด้ต้องเขียนให้ข่อยเด้อมันสิบ่ถูก ปกติเพิ่นบ่เคยบอกสามตัวเด้เนาะ
แม่น
ตั้งแต่ ถ่ายคลิปน้องแทนมานี่บ่เคยบอกสามตัวเนาะ
แม่นงวดนี้งูเขียวตกมันเลยบอกสามตัวเลย งูเขียวตกใส่
เอาความคิดหน้าจอยนี่ข่อยว่าต้องตัดได้เนาะน่ะเนาะต้องตัดให้เป็นสามคู่เนาะ
แม่น
เบิ่งเด้อข่อยสิตัดให้เบิ่ง 79 72 92ส่วนตัวเจ้าจะมักตัวใดนี่ เพิ่นบอกสามตัว792เนาะ
จะมัก72งวดนี้
เจ้ามัก72น้าจอยมัก72
บัดนี้ไปแล้วมันว่าย่ำขึ้นกลับขึ้นมาเอาเลข7อัน792นี่แหละ กลับขึ้นมา
ไปเสี่ยงบ่
ฝันว่า อัน มีคนเอาทองมาให้ อันไอ้ป๋อง บัดนี้ เล่าเลยทองสินบักใหญ่ เลยตื่นบัดนี้เลขยังมาเช้าตื่นขึ้นมาเลยว่าเจ้ามักจะได้เลขตัวใดข่อยเลข79ตัวเดียวแล้วว่า
หน้าปอง
แม่น แล้วว่าได้เลข79ตัวเดียว
79ฝันว่ามีคนเอาทองมาให้พ่อบ้านเจ้า
แม่น
เจ้าก็ได้ถามพ่อบ้านเจ้าพ่อบ้านเจ้าได้เลข79ตัวเดียว
แม่น
เอาพี่น้องคลิปนี้มีทั้งเลขพ่อเลขลูกเด้อนี่ อันนี้ของพ่อบ้าน แต่ว่าหน้าจอยเสี่ยงสามตัวหรือเสี่ยงสองตัวนำ
เสี่ยงสามตัวเลย
เสี่ยงสามตัวคือ
แม่น
792เลขน้องแท่น
แม่น
เสี่ยงแล้วก็ฝันว่ามีคนเอาทอง
ค่ะ
มาให้พ่อบ้านเจ้า
แม่น
บัดนี้เจ้าไปถามพ่อบ้านเจ้าพ่อบ้านเจ้าว่าได้เลข79
ตัวเดียวเลยแล้วว่า
สำหรับเลขน้องค่านี่ก็คือ 78คลิปนี้มีทั้งพ่อมีทั้งลูกเด้อพี่น้อง
แม่น
แต่ว่ามันก็อยู่ในนี่เนาะ79เนาะ
แม่น
แต่ว่าน้องแท่นเพิ่นสิเว้าสามตัวแม่นบ่
แม่น
เพิ่นเว้าประโยคคือเรียงกันเลยแม่นบ่
แม่น เว้ารวดเดียวเลย
เว้าแบบ792จังซี่บ่
แม่น
มิจฉาชีพโทรมาเกือบทุกวัน ทำไงดีอะ
สอง
บ่คันเฮาสิว่าเว้าสองตัวแล้วโดนๆจังเว้าอีกตัวหนึงก็เป็นให้คิดอยู่ได้เนาะ
แม่น
แต่ว่านี่เว้าเรียงกัน
อันนี้เว้าเลี่ยงกันเลยงวดนี้ เปิดพ่อเห็นงูเขียวตกมันก็เว้ารั่วเลย
แปลกอยู่ได้เนาะ คันบ่เห็นงูเขียวนี่สิบ่บอกสามตัวบ่ บอกสองตัว
บัดนี้เห็น ปึ๊บตกงูเขียวตกกลับออกมาก็เห็นงูสิงลัดทางโตบักใหญ่
เอาโชคดินั่นน่ะ เนาะ
อันปึ๊บ
ถ้าไปจังซั่นเห็นงูโชคใหญ่เด้อนี่
งูเขียวตกงูเขียวตกลงมาแล้วมันบ่ลูกเลอันลูกบอกเลขแล้วฟ้าวฟ้าวมามันบ่มันขึ้นมันบ่
อืม
บัดนี้มาพ้องูสิงโตใหญ่นอนลัดทางเนาะ อันไล่ไปเท่าใดมันก็บ่ไปแหม
ตอนขาเขาไปบ่มีงู
บ่มี
อืมโชคใหญ่เลย
กลับออกมา งูสิงลัดทางคาดเอาไม้ไปเคี่ยวออกลูก
อืมผู้เจ้าเอามอไซค์อันคันน้อยๆน่ะบ่ไปอืม
แม่น เอาไม้เคี่ยเอาไม้เคี่ยออก
ออกบ่
กะบ่ออกบัดนี้ได้จอดรถแม่เดี๋ยวแม่สิเคี่ยวออกเองลูกเอาไม้ท่อนบักใหญ่เคี่ยวออก อันมันก็นอนซื่อลืออยู่คืออันงูตายนี่
บ่แต่ว่าความเป็นจริงบ่ตายแม่นบ่
มันบ่ตายไหม
งูสิง
แม่นมันนอนซื่อลืออยู่หั่นเลย
อืมตอนใดไปตอนเช้าขึ้นตอนใด
ตอนประมาณ
แนวทางของน้าจอยลูกชายเพิ่นบอก3ตัวหางเดียวคือ792นะคะสำหรับ เลขน้าจอยที่เพิ่นมักนะคะนนทิยาตัดให้79 72 92เพิ่นว่าเพิ่นมัก72เอาเลข3ตัวไปเสี่ยงคือ792ฝันว่ามีคนเอาทองมาให้พ่อบ้านเพิ่นนะคะพ่อบ้านเพิ่นบอกว่าเพิ่นมีเลข ได้เลขมากคือ79นะคะสำหรับเลข78นี่เป็นเลขน้องคาดน้องคาดเป็นลูกชายคนโตของน้าจอยนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ พ่อบ้านเพิ่นเอาเลขมานี่เพิ่นเอามาจากไหนเพิ่นบ่ได้ฝันแมันบ่
เล่าเขากะ
79 อืม
เล่าเขากะดึก
แล้วฝันได้บ่ถามแล้วบ่
เล่าเลยว่า เล่ามักเลขอัน79เราว่า
เจ้าฝันว่ามีคนเอาทองมาให้เราเลยถามเราแล้วว่าเรามักเลข79
แม่น แม่นเลย แม่นแล้วเลยว่าเรามักเลข79 คันเราบอกจั่งซี้ก็แสดงว่า
อืม
เลข
เด็กอยู่นำเรา
อยู่นำเรา
อืมแปลกอยู่เด้อเนาะ อาจจะเอาทองเป็นสอยหรือเป็นหยังมาให้
เขาเจ้าเอาทองเส้นบักใหญ่เป็นสร้อยมาคล้องคอให้เลย
ข้องให้พ่อบ้านเจ้า
แม่น
อืม
เส้นบักใหญ่ มาคล้องให้ พ่อบ้านก็เอาแม่นบ่ บัดนี้เราเลยว่าถ้าเขาได้ทองเส้นบักใหญ่เห็นบ่นี่
อื
ได้ว่าสิแสดงว่าเลขต้องอยู่นำ
ม
อันไอ้ป๋องก็เลยวาจั่งซี้
อืมอืม บัดเลขอยู่นำเพิ่นมี79ตัวเดียวมันก็ตรงเลขลูกเจ้าได้ข้างหน้า
แม่น
เพราะว่าเพิ่นบอก792นะเฮาก็ตัดให้อยู่79 72 92ก็ตรงกัน แต่ว่าเลขน้องคาดน่ะเป็น78อ้าว สรุปแล้ว ขอบคุณน้าจอยหลายๆเด้อค่ะ ที่หาแนวทางมาแบ่งปันให้ FC โชคดีแนวทางของน้าจอยเด้อค่ะ
ครับกับว่ามา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน คงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สารุปเลขของนางจ่อยนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับนางจ่อยงูเขียวตกใส่ งูสิงลัดทาง ลูกบอกเลข3ตัวหางเดียวงวดวันที่1มิถุนายน67นะครับ น้องแท่นก็บอก3ตัว972 792นะครับ792นะครับน้องแท่นบอก มาตัดเป็น2ตัว79 72 92นะครับ นางจอยเพิ่นก็มัก72นะครับ แล้วก็เลขน้องคาดก็บอก78เลขพ่อบ้านก็ให้79นะครับ เอามาฝันว่าได้ทองนะครับ ไปครับบนล่างนะครับ เป็นแนวทางสื่อทางกินแบงของรัฐบาลก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงเสียได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ ถ้าเราผมถ่ายคลิปนี้ขอยุติเพียงเท่านี้พบกันอีกคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ